Baik adik kakak, kita nak buat adik kakak kita ni pergi ikut satu laporan khas. Sekup adik kakak berkaitan dengan soft loan ni lah.
Ya. Ya.
Setelah mana kemarin ni kawan kita turun pas tepak dan ni lah, dia kata ni dia ada sekup nak mari tunjuk royak kepada adik kakak. Tapi sekup ni laporan khas ni adik kakak dengan bahasa Thai.
Dengan bahasa Thai. Tak apalah bahasa Thai pun tak apa.
Dengan bahasa Thai lagu mana? Dah, kita pergi ikut bersama.
ความตั้งใจของผู้ประกอบการ SME ภาคธุรกิจด้านบริการในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวนกว่า 30 คนเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการยื่นขอมาตรฐานอุตสาหกรรม S มอก. S เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของผู้ประกอบการที่ต้องการผลักดันธุรกิจ โดยได้รับการสนับสนุน Soft loan ช่วยผู้ประกอบการฝ่าวิกฤตโควิด -19
ช่วงที่เกิดโควิดนะครับก็ผลกระทบที่ผู้ประกอบการได้รับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ คำสั่งซื้อก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็เรื่องของการหยุดการผลิตในบางส่วนซึ่งตรงนี้คือต้นทุนที่ผู้ประกอบการแบกรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ทางกระทรวงทางสำนักงานเองก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ก็เลยทางกระทรวงก็เลยมีนโยบายในการที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับ โครงการที่จะส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมทางผู้ประกอบการก็ได้สัมผัสและก็ได้รับ การช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างทั่วถึงนะครับต้องเรียนว่าอย่างทั่วถึงตามหลักเกณฑ์คุณสมบัติที่กำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือ ในส่วนที่เป็นเงินของอาจจะเป็นเงินทุนหรือว่าเงินเรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะครับให้กลับมาผลิตได้ตามปกติและก็เรื่องของเงินทุนหมุนเวียนที่สามารถที่จะพยุงธุรกิจให้ดำเนินต่อไปได้
รัฐบาลให้ความสำคัญกับมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft loan เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำได้ สอดคล้องกับการปรับตัวของผู้ประกอบธุรกิจ 3 รูปแบบ 1. กระแสดิจิทัลเทคโนโลยี 2. การดำเนินธุรกิจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. นวัตกรรมแห่งโลกอนาคต ให้เป็นไปตามกระบวนการดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาการค้าสู่สากล
การขับเคลื่อนในการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรมถ้าแยกได้เป็น2ส่วนครับคือส่วนที่เป็นตัวเงินและก็ส่วนที่ไม่ใช่ตัวเงินส่วนที่เป็นตัวเงินอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเรื่องของการ ส่งเสริมในภาคของเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ช่วยเหลือเสริมสภาพคล่องต่างๆภายใต้โครงการพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐนะครับซึ่งตรงนี้ ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเป็นตัวเงินเป็นหลักนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือมาในรูปแบบของเรื่องของการนำเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิค การผลิตที่ใหม่ๆแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างความรู้นะครับเป็นการพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมวันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่วิสาหกิจ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับภายใต้เครื่องหมาย มาตรฐานผลิตภัณฑ์ มผชนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับแล้วก็อันนี้ก็มองทุกมิติที่มันเกี่ยวข้องกับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบกับผู้ประกอบการในจังหวัดครับผม
สำหรับสินเชื่อดังกล่าวจะสามารถสร้างโอกาสเสริมสภาพคล่อง SME จะสามารถช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดยะลาได้เป็นอย่างดี เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากโควิด -19 คลี่คลาย เป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยสินเชื่อฟื้นฟู SME ที่เป็นลูกหนี้กองทุน เพื่อเป็นการช่วยลูกหนี้ Soft loan ต่อลมหายใจให้ SME ไทย ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา